เงินฝากประจำพิเศษธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะครับ สูงโดนใจทุกระยะนะครับ กับเงินฝาก ประจำพิเศษนะครับ ฝาก สิบเอ็ด เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ฝาก สิบแปด เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกหก นะครับ บัญชีเงินฝากประจำพิเศษทั้งสองแบบนะครับ อัตราดอกเบี้ยแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งทั้งสองแบบนี้มีดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับเงินฝากประจำพิเศษ สิบเอ็ด เดือน สำหรับบุคคลธรรมดาหรือคณะบุคคลหรือวัดหรือโบสถ์นะครับ ฝากขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะครับ สำหรับเงินฝากประจำพิเศษ สิบแปด เดือน สำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับ ฝากขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท และสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อรายนะครับรับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากเลือกรับดอกเบี้ยแบบรายเดือนได้นะครับ ต้องมีหรือเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั่วๆไปของธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะครับ ในวันที่ทำรายการฝากนะครับ การฝากการโอ เอ่อ ฝากถอนโอนสิทธิประโยชน์อื่นๆนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ เป็นต้นไป เงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองภายใต้สถาบันคุ้มครองเงินฝากที่กำหนดไว้ในกฎหมายคุ้มครองเงินฝากวงเงิน หนึ่ง ล้านบาทต่อหนึ่งราย ต่อผู้ เอ่อ ต่อหนึ่งสถาบันทางการเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากนะครับ ถอน เงินก่อนฝากครบ เอ่อ ก่อน สาม เดือนนะครับ ธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย เพราะนั้นระมัดระวังด้วย ถอนเงินฝากหลัง สาม เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากแต่ไม่ครบกำหนดตามระยะเวลาที่ฝากธนาคารจ่ายอัตราดอกเบี้ยนะครับ เงินฝากออมทรัพย์ประเภทบุคคลธรรมดาของจำนวนเงินที่ถอนนะครับ ทั้งกรณีถอนบางส่วนและถอนทั้งจำนวน โดยหักภาษีณที่จ่ายตามหลักตามเงื่อนไขของกรมสรรพากรกำหนดไว้ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับยอดเงินฝากคงเหลือของรายการที่ถอนบางส่วนในอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารณวันที่ฝากกรณีถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดและรับดอกเบี้ยรายเดือนจะต้องถอนเงินต้นทั้งจำนวนของแต่ละยอดเงินฝากห้ามถอนเพียงบางส่วน หากปรากฏว่าดอกเบี้ยที่ผู้ฝากได้รับไปก่อนแล้วมีจำนวนเกินกว่าดอกเบี้ยที่ผู้ฝากพึงได้รับตามระยะที่ฝากจริงนะครับ ธนาคารจะหักเงินต้นเพื่อชดใช้ดอกเบี้ยส่วนที่จ่ายเกินไปแล้วนั้นออกจากยอดเงินฝากก่อนจ่ายคืนผู้ฝากและธนาคารขอสงวนสิทธิ์ไม่คืนภาษีจากดอกเบี้ยที่ถูกหักณที่จ่ายเนื่องจากนำส่ง กรมสรรพากรไปแล้ว ผู้ฝากจะต้องติดต่อขอคืนภาษีที่ถูกหักณที่จ่ายเองนะครับ การต่ออายุบัญชีเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากกรณีฝากครบประจำครบกำหนดหากผู้ฝากไม่มาถอนหรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่นอย่างใด หรือไม่สามารถติดต่อผู้ฝากได้ธนาคารก็จะต่ออายุผู้ฝาก ไปนะครับดังต่อไปนี้ประเภทเงินฝากประจำสมุดคู่ฝากสิบเอ็ดเดือนสำหรับเงินฝากประจำพิเศษสิบเอ็ดเดือนโดยถืออัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำ ประเภทสมุดคู่ฝากสิบเอ็ดเดือนนะครับตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ต่ออายุเงินฝากและจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะระยะเวลาการฝากกรณีวันที่เงินฝากประจำนะครับครบกำหนดการฝากตรงกับวันหยุดทำการของธนาคารและผู้ฝากไม่สามารถรับคืน เงินฝากในวันหยุดได้นะครับธนาคารจะถือเอาวันทำการ วันแรกถัดจากวันหยุดทำการนั้นเป็นวันครบกำหนดจ่ายคืนเงินฝากโดยธนาคารจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยของผู้ฝากสำหรับวันหยุดที่ทำการนั้นด้วยและเมื่อผู้ฝากทำรายการถอนดอกเบี้ยหรือเงินต้นบางส่วนในวันที่ทำ ทำการแรกนะครับของธนาคารเงินต้นส่วนที่เหลือของธนาคารจะนำไปฝากต่อโดยธนาคารจะถือวันทำการแรกดังกล่าวเป็นวันเริ่มฝากใหม่ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยทุกสาขา ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 นะครับทุกวันทำการที่สาขาของธนาคารได้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะครับมาณที่นี้ด้วยนะ ใครสนใจเงินฝากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามกันหน่อย ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคมสองห้าหกหกนะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคม สองห้าหกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน สองห้าหกหก ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมีนาคม หกหก ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ หกหก เสร็จทุกแห่งมิถุนายน หกหก มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับแล้วก็เช็คให้ดีก่อนโอนหนึ่งในอีกส่วนหนึ่งที่หลายท่านนะครับก็ เรียกว่าก่อนโอนปุ๊บแล้วไม่ได้ดูชื่อนามสกุลดีพอนะโอนไปให้ใครก็ไม่รู้แล้วก็ต้องมานั่ง แจ้งความเพื่อ ขอเงินคืน เสียเวลาเพราะนั้นก่อนโอนเงินไปบัญชีไหน ดูชื่อนามสกุลให้ดีแล้วก็กดจำนวน ออกจำนวนเงินนะครับให้ดีนะอย่าระวังด้วยการกรอกศูนย์เกินไปนะครับเพราะนั้นมีสติทุกครั้งก่อนกดโอนนะครับและสามเรื่องที่ต้องรู้กับพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีซึ่งมีผลบังคับใช้นะครับหนึ่งเมื่อถูกหลอกหรือมีเหตุสงสัยว่าตกเป็นเหยื่อให้รีบดำเนินการดังต่อไปนี้เช่นกรณีหลอกลวง call center หรือแอปแอปดูดเงินต่างๆนะครับหนึ่งแจ้งธนาคารทันทีผ่านเบอร์ศูนย์รับแจ้งเหตุฮอตไลน์หรือที่สาขาเพื่อให้ระงับเหตุชั่วคราว ช่วยตัดตอนเส้นทางทางการเงินได้นะครับสองแจ้งตำรวจอย่างรวดเร็วผ่านออนไลน์หรือท้องที่ใดก็ได้นะครับเพราะธนาคารระงับธุรกรรมชั่วคราวได้ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงโดยตำรวจจะแจ้งให้ธนาคารทราบเพื่อระงับธุรกรรมต่อไปก็จะช่วย เรียกว่า ระงับอย่างทันท่วงทีก่อนที่มันจะโอนเงินไปบัญชีม้าสองม้าสามนะครับสองนะครับโทษบัญชีม้าและซิมม้าหนักขึ้นแล้วนะแค่โฆษณาซื้อขายก็ผิดแล้วนะครับเพราะนั้นใครที่โดนหลอกเป็นเหยื่อไม่ว่าจะไปเปิดบัญชีหรือยอมให้คนอื่นใช้บัญชีเงินฝากบัตรหรือ e-wallet นะครับเป็นบัญชีม้าหรือให้คนอื่นใช้ยืมใช้ซิมโทรศัพท์เพื่อนำไปใช้ในการทำทุจริตหรือทำผิดกฎหมาย ต้องโทษหนักขึ้นนะครับจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ หรือใครโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อขายนะเป็นหน้าม้าซื้อขายบัญชีม้าหรือซิมโทรศัพท์จำคุก สองถึงห้า ปีและปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเรียกว่าโทษหนักขึ้น สาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันได้นะครับหน่วยงานสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อใช้ในการสืบสวนสอบสวนและป้องกันธนาคารนะครับแชร์ข้อมูลการทุจริตระหว่างกันโดยไม่ติด พี ดี พี เอ นะครับผลที่คาดว่าก็จะช่วยลดบัญชีม้าป้องกันและก็จำกัดความเสียหายได้ตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง และหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตนะครับตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง ได้รับแจ้งข้อมูลทุจริตที่แลกเปลี่ยนกันได้นะครับช่วยเหลือให้รวดเร็วนะผลที่คาดว่าก็จะทำให้รวดเร็วขึ้นติดตามผู้ลงโทษ ผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์โทรคมนาคมนะครับเปิดเผยและแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกันหรือเกี่ยวข้องกับหน่วยงานนะครับตำรวจ ดี เอส ไอ ปปง ช่วยลดจำนวนซิมม้านะครับซิมที่มิจฉาชีพเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับไปเปิดแล้วก็ใช้ในทางที่ผิดป้องกันมิจฉาชีพการ เข้าถึงประชาชนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นมาตรการที่ดีอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยป้องกันนะก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยและใครมีเรื่องราวอะไรต่างๆอยากจะให้แชร์นะครับยินดีเสมอมานะครับเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีหุ้นกู้ต่างๆนะครับผมจะนำมาเล่าให้ฟังนะครับทุกท่านจะได้ทำความเข้าใจแล้วก็รู้ ทุกข่าวสารนะครับที่ ทุกข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวแบบรวดเร็วที่สุดนะครับผมจะเล่าและออกคลิปทุกๆวันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ